สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองฝึกท่องสูตรคูณแม่สี่กันนะคะ แต่วันนี้จะให้พี่ปอมาลองสาธิตวิธีการท่องสูตรคูณแม่สี่ให้เด็กๆดูค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ
4คูณ1เป็น4 4คูณ2เป็น8 4คูณ3 12 4คูณ4 16 4คูณ5 20 4คูณ6 24 4คูณ7 28 4คูณ8 32 4คูณ9 36 4คูณ10เป็น40 4คูณ11เป็น44 4คูณ12เป็น48
เป็นยังไงบ้างคะ พี่ปอสาธิตวิธีการท่องสูตรคูณแม่สี่ เด็กๆลองไปฝึกท่องตามให้ได้นะคะ และพยายามฝึกให้ได้จังหวะถูกต้องด้วยนะคะ
บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม